สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนที่รักและคิดถึงเนาะพี่น้องครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเมื่อนี้เฮาก็จะได้มากินข้าวกันเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องอ่าหลังจากปีใหม่แล้วเนาะหลังปีใหม่แล้วก็โอ้ถือว่าสนุกสนานเนาะอ่าก็สิช่วงปีใหม่เฮาก็บ่ค่อยได้กินข้าวกินหยังเนาะส่วนมากก็สิเป็นกับแกล้มหรืออิหยัง
จ้า
บัดที่นี้เฮาสิมากินข้าวกัน กินข้าวกันพี่น้องอ่ามีหยังแน่เนาะมีหยังแน่ก็มี พี่น้อง
ก้อย
ก้อยก้อยดิบแต่ว่าพ่อใหญ่ตุยเฮ็ดแบบที่ว่าเป็นเป็นก้อยเปรี้ยวแหมพี่น้องก้อยเปรี้ยว
บ่ใส่เลือด
บ่บ่ได้ใส่เลือดบ่ได้ใส่หยังแล้วก็มีสุกน้ำแล้วก็มีต้มเนาะต้มแล้วก็
ต้มเปื่อยๆ
อันนี้ แจ่วดีขมๆเนาะพี่น้องมาลงมือกันพี่น้อง
ขาดบ่ได้
อ่าสำหรับผัก
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะพี่น้องสำหรับผักเนาะก็นี่ละเท่าที่เห็นนี่ละมีแตงกวาแล้วก็ เรดิส เรดิสแล้วก็มี ผักประจำช่องคือผักขันจองพี่น้องผักขันจองแล้วก็มีแตงเอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวร้อนๆ กินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้อง
คำแรกก่อน
คำแรกแหกมัน อ่า
ก้อย
ก้อยพี่น้องก้อย อันนี้เพื่ออ่าเวลานั้นเราสิมาจำขมๆ อือหือ
หวานเด้อ
อืม
อันหนึ่งเด้อ
เออ
สดน้ำก่อน ต้มไปเปื่อย
มาพี่น้องเนาะหาข้าวหาน้ำมากินน้ำกันพี่น้อง ก้อยเนื้อ ถ้ามักผมก็จำแจ่วแต่ว่ามักก็คือกินแบบนี้เป็นก้อยเปรี้ยวเนาะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ อืม คือเก่าพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่ตุ้ย มากินกับแม่บ้าน คือเก่า ถ้าแม่บ้านเนี่ยกินดิบบ่เป็นพี่น้อง
คั่ว
ขัวเรียบร้อย แบบขัวกับแบบบ่ขัว อืม
ยังไงครับ อืม
อื
ว่าบ่เป็นยังไงครับ
ม กรอบ
กินลูกโดดก็
อืม โดนโดนโดนกินอะแซ่บเลยพี่น้อง กินก้อยกินนั่น อืม พ่อใหญ่ตุยมักแบบนี้ตัวก้อยเปรี้ยวแบบที่ว่าหมูแดงจึ้งๆพ่อใหญ่ตุยบ่ค่อย สันทัดปานใดพี่น้อง เอาแบบก้อยเปรี้ยว ก้อยมะนาว อืม จำแก้วขม แก้วขมต้มแซ่บใส่ต้มเป็นไหนต้มมั่ง
เปื่อยอยู่ แซ่บอยู่
อืม ความ อือหือเปื่อยเปื่อยดีด้วยพี่น้อง อือ อือหือ อืม เปื่อยดีกรอบๆ หนังที่ไม่พี่น้องบางคนก็ นี่พอเนี่ยตัวเริ่ม ว่างหน่อย เราก็กำลังขากลับเนาะพี่น้อง ขาเก่าขาเข่าเดียวนี่ พี่น้องทุกคนก็ เสร็จจากภารกิจ เที่ยวงานปีใหม่เนาะ ก็กลับ หม่องที่ทำการทำงานเนาะตามปกติเดี๋ยวรถกำลังเรียนหลายๆพี่น้อง อืม ผักคาย อือหือ
ลูกโดด
อืม กำลังว่าง
พริกอันนี้เผ็ดเลยดิแย่ละ ที่แรกบ่เผ็ด
อืม
พริก ที่แรกบ่เผ็ดบัดนี้แก่เผ็ดอ่ะ
อืม อืม
แตงกวา
ต้มหอมดีพี่น้อง ตรงนี้พี่น้องอยากอยากผมเนาะ จากดีผมใส่จักน้อยหนึ่งบาทเนี่ย
จำเอา
อือหือหรือว่าเอาลงเลย
เผ็ด
อืม
มันสิจ้ะ
ใส่แก้วขม อือหือ ใส่ใส่ขมกับแซ่บไปอีกแบบนึงเนี่ยพี่น้อง แก้วดีขม จำจำ อืม
มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเด้อมัน มาหนาวแล้ว
เช้าหนาวพี่น้อง ตะกี้ พ่อใหญ่ตุ๋ยมานั่งกินอยู่นี่ทางหลังบ้านเหมือน ลมแห้ง ลมแห้งแค่สองสามมือเช้าหนาวใจ หนาวมาเที่ยวเดียวสองมือโอ้ยเป็นไข้ว่าสันพี่น้องเลย แต่ละคน เช้าหนาวแล้วบัด
จับ โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
แซ่บแล้วต้ม แซ่บ
ทั้งฮ้อน
อืม กรอบเลยพี่น้อง
เผ็ด
อืม เอ็นแก้วพี่น้อง อืม
ก็ฮ้อนไป
อืม ก็มีกระเทียมพร้อม ใส่กระเทียมพร้อม ครับ อืมอืม เรดิต อืม
อืม หัวใหญ่
อืม
สดดีเลย อืม
เย็นนอนกินนะเจ้ามัน
อืม
มีแก้วของพร้อม อืม
กัดเลย อืม
อืม
ถือมาโลจักบาทก่อน
อืม
ถือมาโลจักบาท เรดิตเหรอ
หกสิบ แพงอยู่เด้พี่น้องเรดิต เนี่ยเขาซื้อซื้อมาหกสิบเนี่ย เป็นผักฝรั่งฝรั่ง
ห่อนอยู่เด้อตัว มันร้อนอยู่จ้ะ
อืม ผักขจรกำลังเป็นดอกพี่น้อง ดอกมันร้อนนึง อืม ตอนนี้ตุยลาบใส่ ใส่สามสิบกีบไหมพี่น้อง
ผักประโยชน์
อืม สบายนั่ง
จับ
สบายนั่งมาลาบใส่ อืม กรอบกรอบ กระเทียม พริกจังหน่อยนะ
อืมเผ็ดขึ้นมา
อืม ออกหู ฮะ
ฮ้อนเนาะบางอย่างเนาะคือฝนสิตก
หิวข้าวแห้งกินเอากินเอาพี่น้อง ต้ม
ไว้อยู่
อืม เผ็ด กินบักพริกว่างลูกโดดน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเผ็ด ออกหูดีๆกัน กินแตงก่อน
อิ่มอ่ะ
มากินอยู่หลังบ้านคือเก่าพี่น้องสวนสวนหลังบ้าน
กินอิ่มแล้วแหละพี่น้องกินเลยสักนั้นแหละ
ที่ทำการถ่ายทำ
ฮ้อนแล้ว
กินบ่หมดดอกพี่น้องพ่อใหญ่ตุ้ย เฮ็ดไว้หลายซื้อเด้แต่ว่ากินบ่หมด กินได้ซ้ำนี่ล่ะ
กินเอากินเอาไปอิ่มไว้
อืมอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วก็บ่คิดว่าสิอยากอีกเด้บัดนี้ ก็อยากคือเก่าแล้วฮอดเวลาเนาะพี่น้องเอา ลาพี่ลาน้องเนาะ ครับพี่น้องครับผม อ่าสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะพ่อใหญ่ตุ้ยลุยอีสานเราก็พร้อมกับแม่บ้านอ่ามากิน เอ่อข้าวกินเอิ่นก้อยกิน
ก้อย กับลาบกับต้มล่ะ
ก้อยขมต้มแซ่บเนาะให้ พี่น้องเบิ่ง เนาะ ก็ คลิปคลิปนี้ก็ แบบง่ายๆเนาะ มากินข้าวกินน้ำซื่อๆอ่า สุดท้ายนี้เนาะพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับผม ทุกๆกำลังใจที่ให้เกียรติสละเวลามา รับชมแล้วก็ติดตามพ่อใหญ่ตุ้ยลุยอีสานด้วยดีเสมอมาเนาะก็ขอให้พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนก็ หลังปีใหม่หรือปีต่อไป ปีใหม่ปีนี้สองศูนย์สองสี่เนาะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ให้ อ่าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนก็ซอยอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป ในวันข้างหน้าเนาะพี่น้องครับผมคลิปต่อๆไปสิบ่ว่าทั้งสองช่องทางสิบ่ว่าทาง YouTube หรือว่า Facebook ของเฮาเนาะ พี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่ตุยก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม